ปลามันอยู่ในน้ำครับเขาจะเอาด่างไปสอนมันครับพี่น้อง คุณน่ะคุณน่ะ เล่นตามขา ตั้งขี่เฮี้ยเฮี้ยเฮี้ยดอกกัน
หลายก็ลงอีก
ใส่เลยใส่เลยใส่เลยอันหนึ่งสอง
แต่ว่าโตมันงามดีเนาะ
โอ้โห
เออ
อ่าเอาปลามาให้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับปลา สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้พบกับบ่าวโจ้อีสานออนซอนนะครับ เนาะมื้อนี้เห็นถือด่างมาสิบ่แม่นมาถือมาไล่นกเด้ครับพี่น้อง อันนี้สิพามาสอน สอนปลาซิวครับพี่น้อง น้ำกำลังขึ้นนะครับฝนตกซ้ำใหม่ๆเนาะก่อนอื่นก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับทั้งหมู่เก่าและหมู่ใหม่นะครับเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่นะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของบ่าวโจ้อีสานออนซอนนะครับผม เนาะมื้อนี้เดี๋ยวบ่าวโจ้จะพาไปสอนปลาซิวนะครับผมเบื้องน้ำครับเบื้องน้ำครับ นี่ครับน้ำครับ เห็นไหมครับ เออ อ่ะพี่น้อง ไปพี่น้องครับ ไปไปลุ้นนำกันครับพี่น้องว่าสิคือบ่มื้อนี้เนาะจะได้ออนซ่อนปลาซิวนำกันบ่ครับหลังจากที่หาเห็ดมาแล้วนะครับเนาะ ก็ไปหากินอย่างอื่นบ้างนะพี่น้องเนาะไป ไปลุ้นนำกันครับพี่น้อง ไปเลย มาตามมาพี่น้องตามมาเบิ้งมาเบิ้งครับมาเบิ้งใกล้ๆครับ นี่ได้แล้วครับพี่น้องได้ไม้แล้วไม้ที่ครับไม้ที่ตรงนี้ครับ นี่แหละอยู่ในน้ำเลยพี่น้อง ปลามันอยู่ในน้ำครับเขาจะเอาด่างไปสอนมันครับพี่น้อง ไปสิได้เบิ้งสิได้ออนซ่อนกันเนาะมือนี่พี่น้อง ไปดูนำกันเนาะ มา น้ำบ่ลึกปานใดครับน้ำบ่ลึกครับ ประมาณ อุ้ยพี่น้องเอ้ย เต้นดองๆเลยครับ
ใช่ล่ะ
มันปลาได้มันเหียงมัน <laughs> เอาแล้วพี่น้องเอาแล้ว มาดูนำกันครับมาดูนำกันครับ คือว่าสิคือว่า โอ้โห กี่ตมครับมันมืนมันมืน โอ้ยมืนครับพี่น้อง เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ยังล่ะ เต้นดองดองเลยนี่มัน เป็นไงล่ะ คือเงียบใจบ้านนี่ คือบ้านเนาะ อู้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 ปลาคอปลาคอ ไปแล้วไปแล้ว อู้ สงสัยเขาดังแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้
อีหลีอีหลีไม่ได้เล่น
มันก็สิเล่นออกตัวเนาะปะคอ
นั่นเห็นมั้ยนั่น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  ตำตึกตึกเลยพี่น้อง ใส่นออยู่ใส่นอ นิ่งๆในมือไอ้
เอาดิ่งได้เนาะสิโตขันแท้ล่ะ
เอียงกันแท้
สิโตขันแท้หน้าล่ะ
อะไรคือคันแท้ ก็ต้องอยู่ไกลไปหน่อยแล้วคือใกล้ๆนี่ อุ้ย ก็สิเตรียมดังเลยพี่น้องเอ้ย
ใส่มีแต่ขี้เงีย
มาลุ้นมาลุ้นน้องกับมันครับมาลุ้นกันครับ มื้อนี้เราจะได้ออนซ่อนของเธอครับพี่น้อง ปลาซิวได้เปียกซิวดิพี่น้อง
โอ้มีอยู่ตัวนั้น
เห็นบ่เนี่ยเต้นดองๆอยู่นี่ ห้องนี่บ่ได้มา เกือบสิบปีแล้วพี่น้องแต่ก่อนนี่มาหาจอบ้านเนี่ยอยู่นี่ครับ
ฮึฮึ อิหยัง
โอ้ยยังน่ะ อ๋อไรปลาบ่
ต้นไม้คือสั่นดุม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 ขึ้น
ไรปลาซิวให้
อืม ต้นไม้สั่น
เอายังมานี่
เราก็มุมข้างหลังไง
ก็สิเตรียมดังแล้วพี่น้องให้เบิ่งท่งนี่ มันปลาเลยมันขี่ดินมันเตรียมดังอยู่นี่ครับ หนักแล้วเริ่มหนักแล้วพี่น้อง
นักขี้เงี้ย
เริ่มหนักแล้วเริ่มหนักแล้ว
ยืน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  ยืนยืนยืน
ยืนยืนยืน ยืนนี่ เอาทางใดล่ะมันยืนทางใดล่ะ
โอ้
ก็เห็นอยู่ได้ล่ะ
มาเบิงมาเบิงมาเบิง พี่น้อง โอ้ อุ้ย
ใช่ล่ะป่า
พี่อะ เห็นมั้ยเนี่ย ขาวยุ่นพูนเลยพี่น้องเอ้ยพูดละ โอ้พูด
เอาขี้เงี้ยเศร้าออก
มันมันมือนี่มันครับ
เอาออกล่างเลย
ด่างขาวลากเลยพี่น้องเอ้ย ด่างกับขาวปลากับขาว
ด่างไม้ผอมด้วยนี่
อู้รอบเดียวพ่อพี่น้อง
รอบเดียวกับพ่อพุ่นนะจักใส่ปลา
สลัดลงมาดิสลัดลงมา ต้อมเขาไหม
มันก็บ่ หมาเดียวลงไปเปียกน้ำ
<laughs> เออ อัดวิดีโอเพิ่น
อู้ รอบเดียวพ่อพี่น้องเบิ้งเดียว พ่อวะ
มันเมื่อยมันน้อย
นี่เนี่ย
หลุมมาเก่งน้อย
ขิงเฮียเตรียมเลยพี่น้องเลย ปลากับมีกัน
น้ำมันหลายป้ามันไปทั่ว
น้ำไหล
ว่า
ถ้ารถไปยังไงกว่านั้นอีกอยู่
ก็ได้
ผมไม่น้อยๆได้พี่น้องเอาเบิ้งเด้อ
บ่น้อยดอก ตั้งไฟกวนแล้วจะไปลองมันสิได้ สลัดหัวมันออกจากด่าง สลัดแห้งๆรถหัวมันหลุดจากด่างเออ
อืม
เอาเทไป
เบิ้งเบิ้งเบิ้งไกลๆเบิ้งไกลๆเบิ้งไกลๆ
เอาพี่ตัว
นี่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 
รอบมันก็ให้เขา
เดี๋ยว โอ้เบิ้งก่อนเบิ้งก่อนเบิ้งก่อน ปาดคุณน่ะ คุณน่ะโอ้ขิงเฮียเครื่องหนึ่ง ปลาเครื่องหนึ่งครับปลาซิวครับ
อ่ะ
อู้เป็นตะอ่อนซ่อนนะพี่น้องเอ้ย
นี่ว่าละหอย
ปาดเป็นตะอ่อนซ่อน
นี่ว่าหอยจูบ
เป็นตะอ่อนซ่อนอีหลีครับ
เอาลงไปโหลดให้ยาเปลี่ยนเราไปเลือกหอยจูบ
อืม
เอาเท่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 
ลูกปลานิ่มหน่อย
หนึ่งสอง
ปลาเข็ง
จวกคือบลงบัดนี้ เอาไหมเอาไหม
กระจับหมองหุ่นตี
อ่ะ หนึ่งสองบับโอ้โห
น้ำใส่
เป็นตะวันซ่อนนะพี่น้องเอ้ย เอาละบัดนี้โอ้มึงกี่ละครับ
มันลอยในไหหน้า
ถ่ายรูปไหม
คอแลนในไหหน้าอยู่ป่าเอ้ยบ่เบียดมาใส่บ้านนั่นพักกันมัน
เบิ้งกี่ละพี่น้องเบิ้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 ง สุดยอดเลย
นี่ยังว่านี่งานนี่มาไต่กับมันนี่ปลาดุกแลนนี่ตัวใหญ่
ปลาซิวปลาซิว สุดยอดสุดยอด
ไปไปต่อ
ไอ้เบิ้งมาเบิ้งมาเบิ้งครับพี่น้องอันนี้รอบสองนะครับรอบสองนะพี่น้อง รอบแรกว่าปันไหนครับมาเบิ้งรอบสองครับ จะได้ออนซ่อนบ่ครับ
เดี๋ยวนี้ขาวจุนพุ่น
ขาวจุนพูนเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
ดังบ่
ตุ่มบ่ตุ่มสลัดทางนั้นมาในมุมมัน
ห่วย
สลัดออกมาไหมสลัดออกมามันตุ่มเขาหากันก็
ไปยังสั่น
ทอนมาสอนแล้วลูกพระคอจะหนีแล้ว
ตะคอนะตะกอนมาจกเอาเนาะ
ไม่รู้ว่าพม่าหรือลาวเราอ่ะโอ้โหลูกมันก็กินเราอ่ะ
เฮียเฮียแล้ว
ก็หมดสิเราอ่ะมันเอาไปเป็นกระป๋องเราอ่ะ
ลูกมันสิ
บอกให้เขาฟังเขาเป็นคนพาตะทอนมาเว้ย
เอาเฮียบ่ละโจ ยกขึ้น เพิ่นสั่น
อ๋อมันเป็นยังไง
นี่นะเอา ลุดไปลุดไปลุดไหลดอก
อืม
ทำนี่ก็กินพอแห้งแล้วเอ้ยตอนซ่อนพี่น้องเอ้ย
มาทาง
เบิ้งเบิ้งครับเบิ้งครับเบิ้งครับ
ขาวจุนพูนบ่
คุณนะครับโอ้
เออตัวนี้งาม
มีแต่ตัวงามพี่น้องรอบสองครับรอบสองครับ
ตัวนี้งามเว้ย ตัวนั้นบ่งาม
ถ่ายรูปให้ถ่ายรูปเนี่ย
นี่ลองนึง นี่ตัวนี้ละนี่กินกลมๆเลยนี่
สุดยอดเลยพี่น้องอู้เต้นดองๆเลยพี่น้องเอ้ย
ลองนี่หลาย
หลายก็ลงอีก
ใส่เลยใส่เลยใส่เลยอันหนึ่งสอง
แต่ว่าตัวมันงามดีเนาะ
โอ้โห
เออตัวนี้ใครแน่
ขาวจุนพูนเลยพี่น้องเนาะ
ขึ้นมาขึ้นมา
อู้เป็นตะอ่อนซ่อนแห้งครับ
บ่
เปิดไปนะเนี่ยทอค่าทอมือนั่นนะ
หลายแล้ว
อ่ะพี่น้องพี่น้องเบิ้งครับ อันนี้รอบสามนะครับพี่น้องรอบสามครับรอบนี้แจ๋วที่สุดครับแต่เบิ้งครับมาเสือมาเบิ้งครับรอบนี้ครับ ได้ออนซ่อนแน่ครับ
เอามันมีรูนี่
คือปะล่ะ เอา อุ้ย อู้ตำขาเลยพี่น้องเอ้ย
พออยู่นี่
ตำขาตึกๆเลย
น้ำท่วมหูมัน ป้าเขาหู
ยังตำขาเนาะปะเนี่ย
พออยู่ตรงไหนวะ
ปลาหรือหยามะ อู้ แกนตำขาพี่น้อง ปลาซิววะตำขานี่
ปลาซิว
อุ้ยรอบนี้พี่น้องเอ้ย รอบนี้ไหลอีหลีครับ โอ้โห อาดคุณน่ะคุณน่ะ เล่นตำขา โอ้โห มาเบิ้งเด้อมาเบิ้งเด้อ ขอนซ่อนอีหลีรอบนี่ ชุดเลยวะ
วนไปขึ้นไปขึ้น
ไม่บ่เนี่ย
ขึ้นได้ไหนไม่ไม่
ยกเลยยกเลย
ไม่
ปลาเจ้าตี้ตี้นั่นออกมาไงยกเลย
พอแล้วพอแล้ว
เอาถังมาแม่แพ้
ถือถังมาเถอะลูก พูดขาว
ขึ้นทางพี่มันขึ้นทางพี่
อากลาก
ขึ้นทางไหน
โอ้แล้ว
จับไว้จับไว้
เดี๋ยวพ่อจะจ่อยให้หลายเออ
โอ้ย เอาจนพูนเลยป่ะเนี่ย
ขาวโยนเลยอุ้ยอ้าวสะบัดแห้งไปออกข้าง
เออ
เออออกเบิดละ
นอกเบิด
ยังดอกบอกเขามันเนี่ย
โอ้ได้อยู่เด้น่ะ
ได้แล้ว
โอ้รัดหัวมันจะออกคือ
โอ้พุ่นพี่น้องมึงเด้อ
โอ้
อ๋อ พุ่นน่ะ
ลองหน่อยปลาหลาย
เบิ้ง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 พุ่นนะครับ โอ้พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
เอาลง เอาลงน้ำก่อนเดี๋ยวเศร้าหีหี
บ่เห็น
เอาจนพูนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งขี่เฮียเฮียเฮียมันดอกกัน
เงียก่อน
<laughs> ขี้เงี้ย
ดูแถวแถวบ้านเอิ้นขี่เฮีย
ขี้ฝอย เอาเพิ่นคือบ่เศร้า
อู้มือนี่หมานพี่น้อง
ตรงลงอีกเนี่ยนั่น
หมานครับนี่หมาน
เอาออกป้าออกเบิดนั่นก็ลงน้ำในตี
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง ปล่อยมันไงเนี่ย อู้รอบนี้สุดยอดเลยครับ
รอดบ่ล่ะ
บอกไว้แล้วรอบสามเนี่ยมันสุดยอดครับพี่น้อง
ลูกปลานิ่น
ขึ้นไปลงห้องพุ่น
สามหลอกกับพ่อแล้วเดี๋ยวมันสีดับแนว จงไว้ตาคนนึงกินน้ำเนี่ยเนาะเอาสามหลอกกับพ่อล่ะบางส่งนี่ พูดนะอู้
โอ้ย
ซ้ำนี่ก็กินมาเบิดแล้วพี่น้องขี่ข้ามิดแล้ว
ปลาหลุดออกเบิดแล้ว
ไหน
ยกเอาหันไปสะบัดมันออก
เอาไปสะบัดมันลง
สะบัดมันลงยังไงผีมันลงออกได้
ออกกันเนี่ยไป
มันเหลือกะเอาบ่เหลือ
หลายอยู่ เบิ้งพี่น้องเบิ้ง
ไล่นี่ไล่กลับตรงที่ย่ามกลับนี่มันได้หกเจ็ดโตหกเจ็ดโตกัน
ไปตัดเสียงเอาเด้อ
คุณน่ะคุณน่ะ
ได้โลแล้ว
คุณน่ะเห็นไหมครับ
ตัวหนึ่งเว่าเรื่องเฮ็ดตัวหนึ่งเว่าเรื่องป้าไป
เออ
อู้ตัวสุดยอดอีหลี แต่อ่อนซ่อนวีเดียวน้องเลย ขาวจุนพูนเลยครับปาดปลาซิวยังคืองามเด้
กุ้งกับ
อู้เห็นอย่างนี้กินยังสิแซ่บนี่ อ่ะ
ก้อยใส่เหล้าขาวบางนี้เนาะก้อยบ้านเฮาปลาซิว
อู้ยพี่น้องสุดยอด
เออ
ขันใส่หมดแดงโอ้คือสิเสียบ
อีหลี อ่ะพุ่นน่ะ ปาดเป็นตาอ่อนซ่อนอีหลีพุ่นน่ะ อู
อืมปลาขะแยงหน่อย
้
น้ำลงยังค่อยมา
ปลาซิวยังคืองามเด้
หลายปวด
น้ำลงในแห้งแขนพวกนี้ปลาซิว
เอ้ย
อันนี้แค่สามรอบเลยพี่
อืม
บาทเดียวเลย
น้อง เนาะจงไว้ตาคนหนึ่งกินน้ำแน่ครับ
ปลาซิวกับไข่เว้ย
เอาหลายๆมันสิดับแนวเนาะ เอาพอกินพออยู่พอกินครับหาอยู่หากินตามธรรมชาติไปครับพี่น้อง
ปลาขะแยงก็มีเด้อ
ใส่ บอก
ขะแยงอย่าเตียง
บอกไปเออ
อู้ผักกันไอ้ผักกันแย่งตัวนะอันปลากันแย่งตัวนี้
บอก
ปลาขะแยงบ้านกูมันสิอึดติดแล้วมึงกูจะมา
นี่ไหม น้อย
บ่หัวลองซื้อมาจักหาบาทแล้วมาปักเบิ่ง
โอ้ยยังไปยังไปปล่อยลงอยู่มันสิเศร้าถึงมือเวลาไปล้างเศร้าเจ้าของสะดอกมันสิเศร้าถึงมัน ใครย้อนมันได้นะ
อ่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ตามที่คาดหมายไว้ครับผมบ่ผิดหวังครับบ่าวโจ้อีสานออนซอนปลาหาอยู่หากินนะครับขึ้นโคกก็ได้เฮ็ดครับผมลงน้ำก็ได้ปลาครับ เป็นออนซ่อนอีหลีครับพี่น้อง อ่ะชีวิตธรรมชาติหาอยู่หากินนะครับเนาะ พ่อบอกว่าตายนะครับพี่น้องชีวิตเขาต้องสู้ต่อไป นะครับเนาะ ต่อไปนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับพี่น้องเพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆครับไปรุ่นต่อไปครับว่าบ่าวโจ้อีสานออนซอนจะได้ไปเฮ็ดคลิปยังไงพี่น้องเบิ่ง เนาะฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับเด้อสำหรับมื้อนี้ครับผมโอกาสเข้ามาสวัสดีครับ อ่าเอาปลามาให้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับปลาซิวไปหามานะ เออมีแต่ตัวงามเลย
อืม
อ่า
หมกใส่หยังล่ะเพิ่นไปเอาใบตองตัว
หมก หมกใส่ปลาซิวเฮ้ยหมกใส่ใบตอง
เดี๋ยวเขามาคุณน่ะบ่ไปตลาด
เอาเฮ็ดแซ่บๆเด้อ
จ้า
โอเค